ข่าวเด็ด789 ให้มันหายคาใจ ไทยสจ.เปี๊ยกอุทัยเปิดโอกาสให้มีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ล้างตาอีกครั้งในพิกัด 134 ปอนด์เป็นคู่เอกศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคมนี้ที่เวทีราชดำเนินหลังจากไทยเคยชนะมีโชคมาในศึกมวยไทย7สีแบบค้านสายตาแฟนมวยรอบนี้ต้องเดือดถึงใจแน่นอน เพชรศิลาโพสต์ขอบคุณสายเคอร์ฟิวเพชรศิลาวออุลชาโพสต์เฟซบุ๊กขอบคุณขอขอบคุณสำหรับรางวัลอันดับ 2 muaythai ยอดเยี่ยมของกกท.ปี 2564 ขอบคุณเสี่ยฟิลอาจารย์พรมงคลเสี่ยโบ๊ทพี่นัทและทีมงานเพชรยินดีทุกคนขอบคุณทุกคะแนนโหวตจากคณะกรรมการและแฟนมวยทุกๆท่านปีหน้าผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับสุดท้ายนี้ขอยินดีกับพี่ลำน้ำมูลเล็กด้วยครับยินดีกับวรวุฒิอบต.คนใหม่ขอแสดงความยินดีกับวรวุฒิวิเชียรสร้างหรือวรวุฒิเอ็มยูเดนบาวียีนอดีตแชมป์รุ่น 122 ปอนด์เวทีมวยลุมพินีและประเทศไทยซึ่งแขวนนมอำลาสังเวียนไปเมื่อเร็วๆนี้ลงเล่นการเมืองท้องถิ่นในนามกลุ่มอ่าวลึกน้อยสามัคคีชนะการเลือกตั้งอบต.ด้วยคะแนน 484 คะแนนได้เป็นอบต.ของตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เพจมวยเด็ด789ขอแสดงความยินดีมาณที่นี้นาบิลมีทีเด็ดหักเขี้ยวพยัคฆ์นาบิลวีนัม muaythai ได้คิวขึ้นชั้นพิสูจน์ฝีมือกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เป็นคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ 10 ธันวาคมนี้ณเวทีมวยรังสิตพร้อมทั้งคีเวท 2 ปอนด์ 129 131 ปอนด์ล่าสุดเมนดี้ซาตูนักชกดังในศึกวันแชมเปี้ยนชิพหัวหน้าคณะเผยไฟนี้ตนเองยอมรับนาบิลเป็นรองเขี้ยวพยัคฆ์ทุกอย่างยกเว้นส่วนสูงเท่านั้นที่ได้เปรียบแต่อย่างไรก็ดีไฟนี้นาบิลมีการเตรียมตัวฟิตซ้อมและแก้เกมการชกเอาไว้เป็นอย่างดีขอให้แฟนมวยคอยติดตามกันได้มั่นใจลึกๆนาบิลมีสิทธิ์ที่จะพลิกเกมเอาชนะเขี้ยวพยัคฆ์ได้เพจมวยเด็ด789และช่อง 2 for you 24 ถ่ายทอดสด 18 นาฬิกาเป็นต้นไปไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน